ผ่อน ห้าพัน บาท ได้เจ้า สอง คันนี้ไปเลย Toyota Yaris กับ Yaris Ativ ปี สองพันสิบแปด เรามาดูออปชั่นของแต่ละคันกันว่ามีอะไรบ้าง คันนี้ Toyota Yaris Ativ ปี สองพันสิบแปด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอก ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สวยเดิมๆ ไม่ชนหนัก ไม่น้ำท่วม ไม่ไฟไหม้ ร้านเรารับประกันลูกค้าอุ่นใจได้เลย คันนี้ท้ายเดิมๆ ไม่มีชนท้าย รถสวยมาก คันนี้ได้ ห้า ประตู สวยเดิมๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้เหมือนกัน คันนี้ท้ายแน่นๆ ห้องเก็บสัมภาระกว้าง เก็บของได้เยอะ ภายในสวยมาก มาพร้อมเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นระบบ push start ทั้งคู่ ใช้งานง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมแอร์ดิจิตอลสองคันนี้มีแอร์แบ็กเจ็ดจุด
Yeah, boy.
ร้านเราไม่แท้ทุกคัน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ไม่รั่วไม่ซึม ประหยัดน้ำมัน รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล ราคาสุดพิเศษสำหรับเดือนนี้เพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนงวดละ ห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญา ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าทะเบียนพรบ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้านสอง เส้นซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด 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 โปรดีๆขนาดนี้ใครไม่มาถือว่าพลาด